สวัสดีครับทุกคน วันนี้เผอิญเราไปเดินตลาดมืดคลองถมมานะครับ เราก็ได้ของเล่น Kyoryuger มา โอ้ย เห็นครั้งแรกก็อยากได้เลยอ่ะ เพราะว่า Kyoryured เนี่ยดูดิ มัน body มัน สมบูรณ์พอดีอะนะ ซีรีส์ Kyoryuger เนี่ยนานแล้วนะ ก็จนมีเรียวโซเจอร์แล้ว แต่ก็ ด้วยความที่มันรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็ยังสวยอยู่อ่ะ ก็เลยซื้อมา <laughs> ได้มาในราคา จุดจุดบาท โห นี่ถ้ามีครบทั้ง5ตัวนะ คงสวยน่าดูอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไดโนเสาร์2ตัวนะ รวมกันเป็นมอเตอร์ไซค์ Dino Chaser ก็จะเป็นการใช้ จูเดนชิหมายเลข11นะผม ก็จะเป็นไดโนเสาร์สีเหลืองกับสีดำเดี๋ยวเรามาแกะกันหน่อย สภาพมันก็เป็นของมือสองกันนะ มันก็เลยดูไม่ได้แบบใหม่อะไรขนาดนั้น นี่ ชอบตรงกล่องข้างบนตรงนี้จังนี่ สวยจัง มา แล้วก็มาดูก็จะมี Kyoryured มี ดาบบวกปืน มีปืน มี แบตเตอรี่เบอร์11มีไดโนเสาร์2ตัวสีเหลืองกับสีดำ เดี๋ยวเรามาแกะกันเนี่ย อย่างแรกเราก็เอา Kyoryured ออกมาก่อน นี่ สวยอะ body สมส่วนดี นี่ถ้ามีเรียงกัน5ตัวนี้จะสวยมากเลยนะ ดูไปดูมาก็คล้ายๆ อันนี้โชโดยูโดเนาะ มาเดี๋ยวลองเอาปืนมาถือหน่อย เฮ้ย นี่สวยจัง ต่อไปก็เอาดาบมาถือหน่อย อันนี้เป็นดาบที่ รวมกับปืนนะ ไม่ใช่ดาบเดียวๆรวมกับปืนแล้ว คิดว่าน่าจะใช่แหละ ถ้าดูในรูปจะถือมือซ้ายเหรอ นี่ อันนี้ สวยงามจริงๆต่อไปเราก็หยิบไดโนเสาร์2ตัวมา นี่ตัวสีดำ ก็นี่ ตัวสีเหลือง เดี๋ยวเรานี้ออกก่อน แล้วก็ number 11 เปลี่ยนรูปร่างได้ มันก็เป็นของเล่นหลอกเด็กจริงๆ มาเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นมอเตอร์ไซค์กันดีกว่า เก่งๆอย่างเราก็ต้องพึ่งคู่มือนะ มา หลังจากดูคู่มือเสร็จแล้วเราก็มาทำตามคู่มือกัน อย่างแรกก็เอาตัวสีเหลืองนี่นะเก็บมือเข้าไปกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็หมุนกลับหัวอย่างนี้ อ๋อตรงขาก็ดันเข้าไปหน่อยหนึ่งตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ แน่ ส่วนตัวสีดำ ก็เอานี้ลงมาอย่างนี้หรอแล้วก็ พับเป็นที่นั่งกลางนี้ออก ส่วนขาก็เอาไว้ข้างหลัง นะ ต่อมาเราก็เอาเบอร์10ฐานจูเดนชี11ไปใส่ นี่ขั้นตอน แอบ โห ถ้าจะวางขาต้องไว้อย่างงี้อ๋อถ้าจะวางขาต้องไว้อย่างงี้หรอ อ๋อสองข้าง เอ๊ะ นี่มาดูชัดๆกันหน่อย ก็ ของ ก็ดูมีความคลาสสิกดูนะเพราะว่าถึงแม้ของเล่นเขาจะนานแล้วแต่ก็ยังมาเล่นในสมัยนี้ได้อยู่เลย สวยอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำท่าเหมือนหน้าปกดีกว่า เอาขึ้นมาบนนี้ ขาทางอันนี้ต้องเอามือไปจับแฮนด์ ด้วย หันหน้ามาทางนี้ถือดาบอย่างนี้ เย้ เหมือนปกกล่องเดะเลย ก็ ถ้าใครอยากได้ ของเล่นดีๆถูกๆก็รีบไปซื้อที่ตลาดมืดคลองถมนะ เพราะว่าเราแล้วก็เป็นขาประจำที่นั่นกันนะไปบ่อย แต่นั้นแต่ก็ซื้อนะไม่ใช่ไม่ซื้อ ก็ เรียบร้อยแล้วนะทุกคนคราวหน้าเดี๋ยวถ้าเราไปซื้อของอะไรมาอีกเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะ โอเคไปแล้วนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me.